สวัสดีครับ
ตอนเข้าไปห้องซิมนะครับ
วันนี้ผมอยู่ที่ห้อง
ก็
ฝึกจำลอง
การยิง
การยิง
องค์ประกอบหลักๆที่เราจะได้ใช้นะครับ
อาวุธนำวิถีต่อสู้อากาศยานระดับต่ำนะครับ
สำหรับในการฝึกยิงห้องซิมก็คือ
เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในห้องครับ
การเปิดแบต ใช้มือซ้ายเปิดทีเดียวนะครับไม่ต้องไปสองขยักอย่างนี้ให้เวลาเปิดก็ให้เปิดไปเลยปึ๊บอย่างนี้เลย นะครับ ส่วนที่3นะครับก็ไกนะครับไก นะครับไกแล้วก็ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นปุ่ม selector นะครับ selector ก็จะมีหลายโหมดแต่โหมดที่เราจะซ้อมยิงก็เป็นการกดค้างนะครับการกดค้าง ครับส่วนถัดมาก็ศูนย์หลัง นะครับวิธีการใช้ท่อนะครับในห้องซิมก็เหมือนของจริงเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีการปฏิบัติ ที่เป็นขั้นตอนนะครับก็จะมี เปิดแบตนะครับพอมันจะมีระยะขึ้นในจอนะครับ ผู้ควบคุมเครื่องก็เหมือนหัวหน้าชุดยิงครับเขาก็จะสั่งเปิดแบตเราก็ทวนเปิดแบต นับ 1001 1002 1003 นะครับ ยิงออกนะครับก็พูดตามยิงออกเหนี่ยวครึ่ง selector ค้างนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับยิงออกคือกดทีเดียว ยิงออกกดทีเดียวนะครับ กดแล้วปล่อยเหนี่ยวครึ่งคือเหนี่ยวครึ่งหนึ่ง มันจะมีเสียงแก๊กอยู่ครับครึ่งหนึ่ง selector ค้างกับนิ้วโป้งกดค้างอย่างนี้นะครับวิธีการจับก็จับลักษณะนี้เลยครับ นิ้วชี้แตะที่ไกนะครับนิ้วโป้งแตะที่ selector นะครับจะได้เวลาเปิดแบตเราจะได้ไม่ต้องมาคำหา นะครับเวลาปฏิบัติจริงมันจะขืนๆหน่อยนะครับ ก็จับครั้งแรกให้จับลักษณะนี้เลยนะครับจะได้ชินมือนะครับ การปฏิบัติก็เป็นขั้นตอนแบบเมื่อกี้เลยครับ ทำให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะครับ เปิดแบตนับ 1001 1002 1003 กิ่งออกเหนี่ยวครึ่ง selector ค้างครับแล้วก็เลี้ยงเป้าให้ตรงกับ เลี้ยงสุหลังให้ตรงกับเป้านะครับมันก็จะมีแสงขึ้น แสงในห้องซิมจะเป็นสีเหลือง สีส้มนะครับของจริงจะเป็นสีเขียวแสงขึ้นก็จะมีเสียงดังขึ้น อ๋อ ครับอันนี้แสดงว่าเราจับเป้าได้นะครับพอจับเป้าได้ก็เขาก็จะสั่งยิงแล้วก็กดเหนี่ยวให้สุดนะครับเหนี่ยวให้สุด แค่นี้เองนะครับกระสุนออกไป ก็จะโดนหรือไม่โดนก็ ขึ้นอยู่กับเป้านะครับ แล้วพอยิงเสร็จนะครับขั้นตอนถัดมาก็จะเป็นการ เลิกยิงนะครับก็คือคืนไกครับกดตัวนี้ตอนแรกเรากดยิงไปมันจะสุดอย่างนี้ใช่ไหมครับไกมันจะสุดแล้วต้องคืนไกก่อน คืนไกก่อนนะครับแล้วก็ปิดแบต อันนี้คือถือว่าจบขั้นตอนการยิงครับ ถ้าเราไม่คืนไกนะครับ เราก็จะปิดแบตไม่ได้ มันจะติดนะครับ มันจะติด แล้วถ้าเราฝืนไปมันจะหักนะครับ ให้เราคืนไกก่อนทุกครั้งนะครับ มันเป็นการ safe ในตัว หรือถ้าเรา
มันเปิดทีหลังนี่
ไม่เหนี่ยวไก หรือถ้าเราไม่ได้เปิดผิดจุดครับ ถ้าเราไม่ได้เปิดแบต ก็ยิงก็กดเหนี่ยวไม่ได้ครับ มันเป็นการ safety ไปในตัวนะครับ เดี๋ยวผมทวนให้อีกรอบนึงนะครับ ในการปฏิบัติ แบบ ปฏิบัติจริงเลยนะครับ ก็จะมีคนยิงผู้ช่วยแล้วก็ผู้ควบคุมในเครื่องนะครับเขาก็สั่ง เป้าหมายนะครับ เปิดแบต นับ 1,001 1,002 1,003 ยิงออกเหนี่ยวครึ่ง selector ค้าง ไฟขึ้นเสียงขึ้นออก ยิง เหนี่ยวสุดยิงนะครับ
ยิงไปเลย
พอยิงเสร็จแล้วก็ยิงไปแล้วนะครับพอเห็นว่าเป้าหมายถูกทำลายก็คืนไก ปิดแบต นะครับ จบขั้นตอนการยิงนะครับ มีประมาณเท่านี้นะครับ มีพี่ๆท่านใดสงสัยไหมครับ ในการปฏิบัติ ไม่มีนะครับ เพราะตอนเช้าที่เรียกให้มาสอนตอนเช้าเพราะว่ามันร้อนนะพี่ แล้วก็เครื่องมันจะได้ไม่ร้อนมาก เดี๋ยวผมจะ ให้พี่ๆลองกับท่อเปล่าก่อน ครับลุกมาลองกับท่อเปล่า มาทีละสองท่านก็ได้ ซ้ายขวา
เลยครับ ยก
พี่ลอง ขึ้นบ่าเลย เราสมมติว่าผมเป็นผู้ควบคุมการยิงนะครับผมก็จะสั่งเป้าหมาย เปิดแบต
เปิดแบต
ขออนุญาต
แยก
นิ้วโป้งที่อยู่ selector selector เป้าหมาย
เป้าหมาย
เปิดแบต
เปิดแบต1,100 1,200 1,300
ยิงออก
ยิงออก
เหนียวครึ่ง
เหนียวครึ่ง selector ค้าง
การทำเป้า
พอเสียงขึ้นแสงขึ้นก็ยิง
ในการ
เป้าหมายถูกทำลาย คืนไก
ไก
ปิดแบต
ปิดแบต
โอเคอันนี้ถือว่าทำขั้นตอนเดี๋ยวอีกรอบนะครับ เป้าหมาย
เป้าหมาย
เปิดแบต
เปิดแบต1,100 1,200 1,300
ยิงออกเหนียวครึ่ง
selector ค้าง
ยิง
ยิง ยิงไปแล้ว
คืนไก
ยิงไก
ปิดแบตโอเคเรียบร้อยลักษณะนี้ ไม่ยากพี่ การแบตยิงไม่ยาก
เสร็จ
อันนี้พี่ลองทดสอบสายตาดูก่อน
ยิงไปแล้ว
ลองไล่เป้าอ่ะมันจะขวาง
พี่เล็งตาม
พี่ลองหลับตาซ้ายหลับตาขวาว่าถนัดอันไหน
คืนไก
นะครับ
ปิดแบต
ถ้าตาซ้ายได้ก็จะดีมันจะขนานกับลำกล้อง ปรับไม่ยากแล้วมันก็จะไม่ค่อยสั่น ถ้าตาขวาหัวเราจะคอนๆหน่อยจะเล็งค่อนข้างยาก โอเคเดี๋ยวลองให้พี่ท่านต่อไปได้เลยครับ คืนไกลแล้วครับอันนี้ก็คืนไกลแล้วอันแรกก็จับ นิ้วโป้งให้อยู่ selector โอเคนิ้วโป้งแตะที่กิ่งออก ก็เป้าหมาย ลองเล็งครับ มันเล็งตาซ้ายนะ
ครับผม
เป้าหมาย
เป้าหมาย
เปิดแบต
เปิดแบต
นับ
1,100 1,200 1,300 ยิงออก
กิ่งออก เหนียวครึ่ง
เหนียวครึ่ง
เหนียวครึ่งมันจะดังแก๊สครับที่เหนียวมันจะมีครึ่ง
selector ค้าง
selector ค้าง ยิง
ยิงแล้ว
ยิงไปแล้วขึ้นใกล้ นิ้วโป้งดันเข้าไปข้างหน้าโอเค
ยิงไกล
ปิดแบต
ปิดแบต
อีกรอบครับ ความเคยชิน
เอาหายเจอหายเจอหาปุ่มยังไม่เจอเลยเมื่อกี้
เป้าหมาย
เป้าหมาย
เปิดแบต
เปิดแบต ยิงออก
พี่ต้องนับ1,001 1,300
1,100ก่อน
1,100
1,200
2 3
1,300
ยิงออกเหนียวครึ่ง
ยิงออก ครึ่ง selector ค้าง
เหนียวอีกนิดนึงพี่ เดี๋ยวค้างยิง
ยิงไปแล้ว
คืนไกล
ปืนไกล
ปิดแบต
ปิดแบต
เรียบร้อยลองพี่เพื่อความชำนาญ เป้าหมาย
เป้าหมาย
ยิงออก
ยิงออก
เหนียวครึ่งไปพี่ เอาไปครับเป้าหมาย
เป้าหมาย
เปิดแบต
เปิดแบต
นับครับ
1,100 1,200 1,300
ยิงออก
ยิงออก
เหนียวครึ่ง
ครึ่ง selector ค้าง
selector ค้าง ยิง
ยิงไปแล้ว
คืนไกล
ปืนไกล
ปิดแบต
ปิดแบต
โอเคครับพี่เดี๋ยวท่าต่อไปได้เลย
บรรยากาศในห้อง simulator ครับ ก็เดี๋ยว
1,200 1,300 ยิงออก
ให้ดูบรรยากาศการฝึกแค่นี้ก่อนนะครับ
ทดลองไล่เป้าก่อนไอ้
ต่อไป จะเป็น
โยกไล่เป้าก่อน
เป้าหมาย
การใช้ห้อง simulator ต่อครับตอนนี้เป็นการฝึก
ทดลองเล็งทดลองไล่เป้าก่อน
ถ้าเล็งใกล้จะต้องหลับตาขวาตาซ้าย
องค์บุคคลก่อนนะครับ ฝึกการใช้
นี่ครับ
อุปกรณ์ครับ ขออนุญาตลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
หน้ามันจะปิด